นาคทั้ง ยี่สิบสาม คนพร้อมใจกันเข้าร่วมพิธีอุปสมบทหมู่ตามโครงการอุปสมบทหมู่ณดินแดนพุทธภูมิเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในโอกาสเจริญพระชนมายุครบ แปดสิบสี่ พรรษา โดยพิธีจัดขึ้นที่วัดลานแซะตำบลนาขยาดอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง พลตรีธนัททัศน์พลอยไพศาลผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสี่ซึ่งเคยเป็นหนึ่งในจำนวนผู้อุปสมบทเฉลิมพระเกียรติเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และเป็นประธานในพิธีวันนี้บอกว่าการได้มีโอกาสอุปสมบทเป็นสิ่งหนึ่งที่ชาวพุทธจะได้ร่วมกันสืบทอดพระพุทธศาสนา ดังนั้นทางสำนักงานทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจึงได้จัดโครงการดังกล่าวขึ้นเพื่อเป็นการสนองนโยบายของรัฐบาลด้วย
วัตถุประสงค์ ก็เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับซึ่ง ในปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีมหามงคลซึ่งรัฐบาลได้ กำหนดให้ทุกส่วนราชการเฉลิมฉลอง ตลอดทั้งปีครับ นอกจากนั้นแล้วก็เพื่อให้ ข้าราชการหรือกุลบุตรกุลบุตรที่เข้าร่วมโครงการนั้น ได้มีโอกาสศึกษา หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า โดยเฉพาะส่วนหนึ่งที่ไป บวชประเทศอินเดียจะได้มีโอกาสที่จะได้ไปธุดงค์ยังสังเวชนียสถานทั้งสี่ตำบลนะครับซึ่งจะได้ ได้ประสบการณ์และจะได้ความรู้
ทางด้านพระเทพโพธิวิเทศ เจ้าอาวาสวัดไทยพุทธคยาประเทศอินเดียหัวหน้าพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาลบอกว่าการสืบทอดพระพุทธศาสนาโดยการอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติครั้งนี้นับว่ามีความสำคัญที่พุทธศาสนิกชนชาวไทยจะได้ร่วมกันสร้างกุศลเฉลิมพระเกียรติโดยมีผู้ร่วมอุปสมบทจำนวน ยี่สิบสาม รูป โดยส่วนหนึ่งสิบสาม รูปจะเดินทางไปอุปสมบทและจำพรรษายังดินแดนพุทธภูมิที่ประเทศอินเดียด้วย
วัตถุประสงค์ของการ อุปสมบทหมู่ในครั้งนี้ เป้าหมายหลักที่ ชูขึ้นเป็น เครื่อง ราชสักการะก็คือ การถวายพระพร ชัยมงคล แด่องค์พระประมุขแห่งชาติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระองค์ทรงครองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบปี สองเนื่องในมหามงคลโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ ทรงเจริญพระชนมายุ แปดสิบสี่พรรษา เราก็ ปรารภเหตุ อันเป็นมหามงคลนี้ขึ้นมา จึงได้จัดโครงการอุปสมบท
การสืบทอดพระพุทธศาสนาเป็นหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนชาวไทยทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้นับเป็นโอกาสพิเศษที่รัฐบาลกำหนดให้เป็นปีมหามงคลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยการร่วมกันสร้างความดีทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบต่อไป ธนาธรวิชัยโกศลถ่ายภาพเกชาโสภาวนัททีมข่าว NBT TRANG รายงาน